สวัสดีเจ้าวันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเจ้า ในระยะนี้ภาคเหนือของเราก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีหมอกเกิดขึ้นได้ในตอนเช้านะเจ้า สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดโดยอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้วัดได้ ห้า องศาเซลเซียสที่ยอดดอยอินทนนท์และกิ่วแม่ปานอำเภอจอมทองจังหวัดเจียงใหม่เจ้า สำหรับภาคเหนือของเฮาในระยะนี้เจ้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนของเฮาเจ้าทำให้ภาคเหนือของเฮายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ในพื้นที่เจ้าสำหรับทางด้านภาคเหนือตอนบนของเฮาเจ้าก็มีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีหมอกบางเกิดขึ้นได้ในตอนเช้าโดยอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสต่ำสุดเช้าวันพุธ สิบสามถึงสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดแล้วก็มีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงเก้า องศาเซลเซียสลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับทางด้านภาคเหนือตอนล่างเจ้ามีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางเกิดขึ้นได้ในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่าย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพุธ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสและก่อนในบริเวณยอดดอยเจ้ามีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสาม องศาเซลเซียสลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับอัตราการระบายอากาศบริเวณภาคเหนือของเฮาเจ้าทางด้านภาคเหนือตอนบนส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ระบายได้น้อยแต่ก็จะมีทางด้านจังหวัดพะเยาเจ้าที่จะระบายอากาศได้อยู่ในระดับปานกลาง สำหรับภาคเหนือตอนล่างเจ้าอัตราการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลางโดยบริเวณจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ก็จะอยู่ในระดับที่ระบายอากาศได้น้อยนะเจ้า สำหรับภาคเหนือของเฮาในระยะนี้ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีหมอกบางเกิดขึ้นได้ในตอนเช้าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความหนาวเย็นลงกันไว้ตัวนะเจ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ Facebook TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจ้าสวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน